สวัสดีครับนักเรียนเดี๋ยวเราจะมาดูรูปแบบประพจน์ที่สมมูลกันครับ เรียนการสมมูลนะครับวันนี้ สมมูลเนี่ยสัญลักษณ์จะเขียนด้วยแบบนี้ครับ เป็นขีดสามขีดแบบนี้ครับ สมมูลก็เหมือนกับเท่ากับนั่นแหละครับ โอเคการทำสมมูลเนี่ยก็จะมีหลายแบบอันแรกก็คือสร้างตารางค่าความจริงครับ แต่คือครูไม่เน้นครับมันเสียเวลาเนาะเราจะจำสูตรให้ได้มากกว่าครับเราจะเน้นที่สูตรเนาะนักเรียนต้องจำสูตรให้ได้ครับ P และ Q สมมูลกับ Q และ P คือและกับหรือเนี่ยมีสมบัติการสลับที่ P และ Q สมมูลกับ Q และ P P หรือ Q ก็สมมูลกับ Q หรือ P เหมือนกัน และกับหรือมีสมบัติการสลับที่ครับนักเรียน โอเคทีนี้มาดูต่อครับ สมบัติการเปลี่ยนหมู่ก็มีครับ P และวงเล็บ Q และ R ไม่ใช่สลับเอ่อ เปลี่ยนกลุ่มครับ เอ่อ P และ Q และ R อะดูอันนี้ก็คือ เหมือน เหมือนเปลี่ยนกลุ่มใหม่เฉยๆแต่ตำแหน่งยังเหมือนเดิม เนี่ยครับก็ไม่ยากครับ ตอนแรกเนี่ยเนาะ P อยู่ตรงนี้คนเดียว และกลุ่มเป็นอย่างนี้ครับ กลุ่มอยู่ข้างหลังทีนี้เราเปลี่ยนกลุ่มมาอยู่ข้างหน้าครับโอเคแต่สังเกตว่าเป็นและกับและเหมือนกันนะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นหรือก็เหมือนกันครับเปลี่ยนกลุ่มได้ครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายไม่เหมือนกันเป็นและกับเป็นหรือแบบนี้จะเป็นการแจกแจงครับ เราก็จะทำยังไงครับ เนี่ยตัวนี้อยู่ข้างนอกใช่ไหมก็เปลี่ยนกลุ่มตัวนี้เหมือนกับว่าเอาก้อนเนี้ยกระจายเข้ามาในเนี้ยกับในนี้ โอเค พอกระจายมันจะเป็น P และอะไรครับตัวแรก P และ Q ตัวที่อยู่ข้างในจะอยู่ข้างนอกแบบนี้จะอยู่ตรงกลางแบบนี้ครับ แล้วก็ P และ R โอเคทีนี้ตัวข้างล่างข้อหกครับ P หรือวงเล็บ Q และ R ก็จะกระจายใหม่กลายเป็นตัวนี้ครับกระจายมาเจอตัวนี้ก็กลายเป็น P หรือ Q และ P หรือ R นั่นเองโอเคเนาะ ทีนี้ต่อไปนิเสธครับนิเสธสามารถกระจายเข้าไปได้ครับ นิเสธกระจายเข้าไปในวงเล็บได้ครับ จาก P เฉยๆกลายเป็น not P จากและถูกกระจายเป็นนิเสธก็เลยเป็นตรงข้ามก็คือหรือ Q เจอนิเสธก็เป็น not Q แบบนี้ ทำนองเดียวกันครับ not วงเล็บ P หรือหรือ Q ก็จะกลายเป็น not P และ not Q นั่นเอง แต่ตัวนี้เน้นมากๆนะครับตัวนี้เน้นที่สุดเลยครับ P แล้ว Q สมมูลกับ not P หรือ Q ครับ P แล้ว Q สมมูลกับ not P หรือ Q โอเคนะครับ ทีนี้ แล้วรู้ตัวต่อมาครับนักเรียนครับ not P แล้ว Q ตัวนี้ครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ P แล้ว not เนี่ย ตัวนี้นะครับ เอาใหม่ not ยังเหมือนเดิม P แล้ว Q เปลี่ยนเป็น not P หรือ Q แบบนี้ จากนั้นเรากระจาย not เข้ามาครับ not เจอ not not หายกลายเป็น P not เจอหรือกลายเป็นและ not เจอ Q เฉยๆกลายเป็น not Q แบบนี้ โอเค ก็ได้สูตรที่สิบเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นเลยครับ ไอตัวข้อสิบไม่ต้องจำก็ได้ ควรจำข้อเก้าเนี่ยดีที่สุดครับ แต่ตัวนี้ต้องจำครับ ข้อสิบเอ็ด P แล้ว Q สมมูลกับ not Q แล้ว not P ทำไมถึงได้อย่างนั้น มันก็มาจากข้อสิบอีกเหมือนเดิมครับนักเรียน จึงไม่จำก็ได้เนาะ มาจากข้อสิบทำไงครับ และเนี่ยมีสมบัติการสลับที่ใช่ไหม ครูก็เลยเปลี่ยนเป็น not Q และ P ทีนี้ not P แล้ว Q สมมูลกับ not P หรือ Q อันนี้คือครูจะใช้คำว่าหน้ากับหลังนะนักเรียน ถ้า P เป็นหน้านะครับ ถ้า Q เป็นหลังนะ มันคือหน้าแล้วหลังใช่ไหมครับ หน้าแล้วหลังมันจะสมมูลกับอะไรครับ not P หรือ Q ก็คือ not หน้าหรือหลังนั่นเอง โอเค not หน้าหรือหลัง ทีนี้หน้าของเราคือ not Q หลังคือ หน้าของเราคือ Q หลังของเราคือ P not หน้า อ้าว อันนี้เป็นและนี่หว่า ไม่ได้เนาะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คนละข้อ ถ้างั้นอะเอาใหม่ครับ เอาใหม่ขอโทษครับ เอาใหม่ แสดงว่าตัวนี้นะครับ พิสูจน์แบบเมื่อกี้ไม่ได้ ต้องไปอีกคนละทาง อันเนี้ยจำอย่างนี้แล้วกัน ง่ายๆ P แล้ว Q สมมูลกับ not Q แล้ว not P ครับ ตัวนี้จำครับ แต่ตัวนี้ให้จำว่าหน้าแล้วหลังสมมูลกับ not หน้าหรือหลัง เช่นถ้าครูบอกว่า A แล้ว B แบบเนี้ย มันก็ต้องสมมูลกับอะไร not หน้าหรือหลังใช่ไหมครับ นี่ไง โอเค ทีนี้ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อมันเป็นสองทางครับนักเรียน ก็ต่อเมื่อเป็นสองทางหมายความว่าอะไร คือมันไปกลับอะไปก็ได้กลับก็ได้ใช่ไหม ถ้าไปก็คือหน้าแล้วหลัง ถ้ากลับก็คือหลังแล้วหน้าใช่ไหมครับ มันจะเชื่อมด้วยเครื่องหมายและครับ เพราะเอาทั้งสองทาง เพราะฉะนั้นก็เลยเป็น P ก็ต่อเมื่อ Q สม หน้าก็ต่อเมื่อหลังสมมูลกับหน้าแล้วหลังและหลังแล้วหน้า โอเคนะครับ หน้าแล้วหลังและหลังแล้วหน้านะ อันนี้ จริงๆอันเนี้ยควรจำนะครับ P และ F เนี่ย P เป็นประพจน์ใช่ไหมเป็นประพจน์นี่มีโอกาสออกได้ทั้งจริงและเท็จใช่ไหมครับ ถ้า P เป็นจริง จริงและเท็จได้เท็จใช่ไหมครับแต่ถ้า P เป็นเท็จ เท็จและเท็จก็ได้เท็จไงครับ คือถ้ากรณี P และ F เนี่ยได้ F ครับ แต่ถ้า P หรือ แต่ถ้า P หรือ F เนี่ยได้ P ครับทำไมถึงได้ P เอามาดู ถ้า P เป็นจริง จริงหรือเท็จได้จริง แต่ถ้า P เป็นเท็จได้อะไรครับ ได้เท็จนี่ไง แสดงว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับ P ครับคำตอบจะขึ้นอยู่กับ P มันก็เลยบอกว่า P หรือ F ได้ P นั่นเอง ขึ้นตอบคำตอบขึ้นอยู่กับ P กรณีหรือครับ ถ้าเป็นจริงเนี่ย หรือเป็นจริงได้จริงหมดเลยนะครับ โอเค แต่ถ้า P ก็คือประพจน์อะไรก็ตามและกับและกับ T เนี่ย จะขึ้นอยู่กับ P เพราะอะไรถ้า P เป็นจริงเนี่ย มันก็จะได้จริง แต่ถ้า P เป็นเท็จ มันก็จะได้เท็จ เพราะฉะนั้นถ้าครูบอกว่า A และจริงเนี่ย เราตอบได้เลยว่าได้เท่ากับ A ครับ สมมูลกับ A ครับ เข้าใจเนาะอันนี้เราก็มาเติมเติมเติมคำตอบลงในช่องว่างครับ P และ Q สมมูลกับอะไรครับ Q และ P แบบเนี้ย P หรือ Q สมมูลกับ Q หรือ P ตัวนี้มีสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น P และ Q และเอ่อครูเขียนผิด และ R ครับ เปลี่ยนกลุ่มเฉยๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็น P หรือ Q หรือ R ตัวนี้กระจายครับ ต้องเป็นกระจายสองตัวนี้เข้าไปครับ มาเจอ Q ก่อนแล้วใส่วงเล็บ ตัวนี้อยู่ข้างในจะออกมาอยู่ข้างนอก แล้วก็จะเป็น P และ R นั่นเอง โอเค ส่วนตัวนี้ครับกระจายนี้เข้ามากลายเป็น P หรือ Q และ P หรือ R โอเค ตัวนี้ครับ not กระจายเข้าไปกลายเป็น not P และเปลี่ยนเป็นหรือ not Q ตัวนี้ก็เป็น not P หรือเปลี่ยนเป็นและ not Q นั่นเอง โอเค แค่นี้ครับง่ายๆ เขาถามว่าไอ้ตัวเนี้ยสมมูลกับข้อใดต่อไปนี้ใช่ไหมครับ ก็ตอบได้ง่ายๆไง ก็แค่เปลี่ยนเปลี่ยนกลุ่มเอง P และ Q และ R ใช่ Q และ P และ R แค่สลับตำแหน่ง แค่สลับตำแหน่งสองตัวนี้ให้เฉยจากข้อแรก อันนี้ก็ใช่อีกครับ อันนี้ก็แค่สลับตำแหน่งเฉยๆก็ใช่อีก เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบถูกทุกข้อครับ ง่ายๆนะครับอ่ะมาดูข้อต่อมา ตัวนี้สมมูลกับตัวไหนก็กระจายใช่ไหมครับ กระจายปั๊บเข้ามาปั๊บเข้ามา ก็จะกลายเป็น P หรือแล้วก็เจอ Q ทีนี้และออกมาข้างนอกใช่ไหมครับ P หรือ R โอเค มีข้อไหนบ้างเนี่ย ข้อแรกใช่ครับ อืม ข้อสอง ยังไม่แน่ใจ อ่ะ ดูข้อสามสิ Q สลับตำแหน่ง Q กับ P เฉยๆเนี่ย มานี่ อันนี้ก็สลับมานี่ อันนี้ก็ใช่ครับ เนี่ยใช่ อันนี้ก็ใช่ เพราะฉะนั้นตอบมีมากกว่าหนึ่งคำตอบครับ ข้อสองไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ครับ แต่ถ้าเราอยากทำนะครับ แปลว่ากระจายจากหลังมาหน้าใช่ไหม ก็จะกลายเป็นอะไรครับ P และ R ตัวนี้ออกมาข้างนอก ก็จะกลายเป็น Q และ R ใช่ไหมครับเนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ผิดนะ เพราะว่าเห็นไหมมันจะเป็น P หรือ Q ใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นและนี่ก็ผิดละ โอเค อ่ะ มาดูข้อต่อมาครับ ตัวนี้สมมูลกับอะไร ก็กระจาย not เข้าไปครับ กระจายเข้าไปให้หมดเลย มากระจายมาเจอ P กลายเป็น not P กระจายกระจกระจายมาเจอหรือกลายเป็นและ แล้วก็ not Q หรือ not R ตรงข้อไหนเนี่ย ข้อนี้ใช่อ่ะ ข้อนี้ไม่ใช่ แสดงว่าตอบข้อเดียวครับ ข้อนี้ล่ะใช่ไหม อืม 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 ข้อนี้น่าจะใช่นะเนี่ย เดี๋ยวนะ สมบัติการสลับที่ใช่ไหม คือถ้ามันเป็นแบบเนี้ย มันสลับที่ได้ไหมนักเรียน เอาเราต้องกลับมาดูที่หน้าที่แล้วครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ยสลับที่กันได้ไหม การที่มันจะเปลี่ยนกลุ่มอะหรือสลับที่ใช่ไหมครับ เนี่ยดู P และ Q กับ P หรือ Q เนี่ยเห็นไหม มันเปลี่ยนได้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรครับเนี่ย ถ้าครูเปลี่ยนสองตัวนี้ใช่ไหมอ่ะเพื่อให้มันตรงกับตัวนี้เนาะ มันก็ตรงแล้วนะ เอ่อ มันตรงแล้วครับ แต่ว่าตำแหน่งของและกับหรือมันผิดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ถูกครับ ตอบข้อเดียวครับ โอเค จงเติมลงในช่องว่าง P แล้ว Q สมมูลกับ not P หรือ Q ใช่ไหมครับ ทีนี้ not ตัวนี้แสดงว่ามันต้องเป็น not ของ P แล้ว Q สมมูลกับ not P หรือ Q โอเค P แล้ว Q สมมูลกับ not Q แล้ว not P อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้อาทำต่อก็ได้เป็น P และ not Q ก็ต่อเมื่อต้องเป็นหน้าแล้วหลัง และหลังแล้วหน้าครับ โอเค อ่ะมาดูต่อครับ ทีนี้ เอางี้แล้วกัน อันนี้ให้ทำให้ทำเองนะครับ ข้อยี่สิบเจ็ดนะ แล้วก็ข้อยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดทำเองนะ ยี่สิบเก้า สามสิบทำเองครับ โอเค สมมูลเฉยๆนะ อันนี้ถ้าอยากทำก็ทำนะครับ ไม่ได้บังคับเนาะ แต่ว่ามาดูข้อ สัจจนิรันดร์ครับ ทีนี้สัจจนิรันดร์จะต้องมีค่าความจริงทุกกรณีนะครับ เป็นค่าความจริงทุกกรณี โอเค จำแค่นี้ เดี๋ยวพามาทำแบบจับเท็จแล้วกัน สัจจนิรันดร์เนี่ย ประพจน์ต่อไปนี้เป็นจริงหรือไม่ครับ มาดูนะ เป็น โอ้ขอโทษ ไม่ใช่เป็นจริง เป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่ ดูอันแรก P และ Q แล้ว P แบบเนี้ย เราจะใช้การจับเท็จครับ ตำแหน่งของถ้าแล้วใช้เท็จครับ เพราะว่าถ้าแล้วมีกรณีเดียวที่มันเป็นเท็จใช่ไหมครับ ก็คือหน้าจริงหลังเท็จนะ แสดงว่าแบบนี้เราได้แล้วครับว่า P เนี่ยเป็นเป็นเท็จครับ ตัวนี้กรณีและเนี่ย มีแค่อะไรครับ มีแค่ตัวเดียวที่เป็นจริงก็คือหน้าจริงหลังจริง สรุปว่า P เป็นจริง แต่ P ตัวนี้เป็นเท็จเกิดความขัดแย้งครับ ถ้าขัดแย้งเมื่อไหร่แสดงว่าเป็นสัจจนิรันดร์ครับ จำนะครับ ถ้าขัดแย้งเมื่อไหร่เป็นสัจจนิรันดร์นะครับ เอามาดูข้อต่อมา not P แล้ว P หรือ Q โอเค จับเท็จครับ ตัวนี้เป็นเท็จเนาะ ตัวนี้ก็เป็นจริง ตัวนี้ก็เป็นเท็จใช่ไหม ที่ทำข้างหลังได้ง่ายกว่าครับ เพราะว่ามันเป็นกรณีหรือนะ กรณีหรือมีกรณีเดียวครับ ก็คือเท็จหรือเท็จถึงจะได้เท็จใช่ไหมครับ ส่วนตัวนี้เนื่องจากว่าก้อนนี้เป็นจริง แต่ว่ามันเป็นนิเสธใช่ไหม มันเลยมาเจอก็เลยกลายเป็นเท็จครับ แสดงว่า P เป็นเท็จ อันนี้ก็ P เป็นเท็จ ไม่เกิดข้อขัดแย้งครับ แสดงว่าไม่เป็นสัจจนิรันดร์ ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ครับ ดังนั้นข้อนี้กอไก่เป็นขอไข่ไม่เป็นครับ โอเค ข้อสามสิบห้า ประพจน์ต่อไปนี้เป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่ โอเค เราก็มาจับเท็จทีละอันนะครับ จับเท็จครับ นี่ หน้าจริงหลังเท็จ โอเค อันนี้ก็ท่าแล้วอีกแล้วครับ หน้าจริงหลังเท็จใช่ไหมถึงจะเป็นเท็จ แสดงว่าได้แล้วว่า P P เป็นจริง Q เป็นเท็จนะ ตัวนี้กรณีและก็คือจริงและจริงใช่ไหม ขัดแย้งไหมครับ P เป็นจริง P เป็นจริง Q เป็นจริง Q เป็นเท็จเนี่ยขัดแย้งที่ Q ครับ แสดงว่าข้อนี้เป็นสัจจนิรันดร์ครับ tautology ครับ สัจจนิรันดร์ ทีนี้ข้อนี้ครับ P และ Q แล้ว Q และ P หรือ Q อ่ะมาจับเท็จครับ ปั๊บตัวนี้เป็นจริงตัวนี้เป็นเท็จอ๋อนี่ก็ได้อีกละ เนื่องจากว่ามันเป็นเท็จใช่ไหมก็เป็นเท็จกับเท็จ ตัวนี้ก็เป็นจริงก็กลายเป็นจริงกับจริงใช่ไหมขัดแย้งไหมอ๋อนี่ขัดแย้งครับนี่ขัดแย้งไอ้นี่ก็ขัดอีกครับเนี่ย ข้อนี้ก็เป็นครับแสดงข้อนี้ตอบเป็นทั้งคู่ครับ โอเค มาดูหน้าต่อมาครับ ทีนี้ให้ทำเองนะครับสามหกสามเจ็ดนะทำเองนะ ไม่เอาดีกว่าครูว่าสามแปดก็น่าจะยากกว่าเนาะ สามหกครูพาทำดีกว่าวะ เป็นก็ต่อเมื่อด้วยเออเออเออพาทำข้อนี้ดีกว่า อ่ะมาดูตัวนี้ P แล้ว Q แล้ว P แล้ว P จับเท็จ ในนี้อันนี้เป็นวงเล็บอันนี้แสดงว่าตัวเชื่อมอยู่นี่ เป็นเท็จ ทีนี้แสดงว่าเราได้แล้วครับว่า P เนี่ยเป็นจริงครับ แต่ตัวนี้กรณีถ้าแล้วเนี่ยมันเยอะมากครับนักเรียน ที่จะเป็นจริงนะมีได้ตั้งสามกรณีใช่ไหมครับมีตั้งสามกรณี กรณีที่หนึ่งนะกรณีที่หนึ่ง กรณีที่หนึ่งคือ หน้าจริงหลังจริง ใช่ไหมครับ แสดงว่าตัวนี้ P จะเกิดการขัดแย้งครับ โอเคแสดงว่ากรณีที่หนึ่งเป็นสัจจนิรันดร์เรามาดูกรณีที่สองครับ กรณีที่สองหน้าจริง หลังเท็จไม่ได้ต้องเป็นหน้าเท็จหลังจริงครับ ทีนี้ P ก็เกิดการขัดแย้งเนี่ยก็เป็นสัจจนิรันดร์อีกนะครับกรณีที่สาม หน้าเท็จหลังเท็จครับตัวนี้ไม่ขัดแย้งครับ ตัวนี้ไม่ขัดแย้งนะครับไม่ขัดแย้งเราก็ต้องมาทำตัวข้างหน้าต่อครับ แสดงว่าตัวนี้ กรณีถ้าแล้วก็ต้องเป็นหน้าจริงหลังเท็จ ขัดแย้งครับขัดแย้งที่ P เห็นไหมครับนี่ แสดงว่าขัดแย้งทุกกรณีแบบนี้ถือว่าเป็นสัจจนิรันดร์ครับ ต้องเกิดข้อขัดแย้งทุกกรณีนะครับถึงจะเป็นสัจจนิรันดร์ครับ โอเคมาดูตัวนี้ครับ กรณีนี้ก็ถ้าแล้วครับ จริงเท็จ ทีนี้ก็ได้แล้วได้แล้วนะ P เป็นจริง Q เป็นจริงนะ โอเค แล้วก็มาใส่ตรงนี้ครับ แสดงว่า P เป็นจริง Q เป็นจริง ถ้า P เป็นจริง Q เป็นจริงเนี่ย เหมือนกันจริง ไม่เหมือนไม่จริงใช่ไหมเนี่ยขัดแย้งครับ ขัดแย้งตัวนี้ครับ ตัวนี้จริงๆต้องเป็นจริง มันขัดแย้งตรงนี้นะ กรณีที่สองครับ ถ้าเราอยากได้เท็จใช่ไหม มันต้องเป็นจริงกับเท็จ หรือเท็จกับจริงใช่ไหม ถ้าตัวนี้กับตัวนี้ไม่ขัดครับ แต่ตัวนี้กับตัวนี้ขัดครับ ถ้าเป็นกรณีที่สองครับ ตัวนี้จะขัดครับ แบบนี้ก็ขัดทั้งคู่ครับ เป็นสัจจานิรันดร์ครับ เป็นทั้งคู่ครับ โอเค อันนี้ทำเองนะครับ สามเจ็ดทำเองเนาะ สามเจ็ดทำเอง สามแปดก็ทำเอง อันนี้อยากให้ฝึกทำข้อสอบเยอะๆนักเรียนครับ จริงๆก็ไม่ได้ยากมากหรอกเนาะ ทีนี้กรณีก็ต่อเมื่อทำไงครับ เดี๋ยวพาทำทางเดียว ถ้าก็ต่อเมื่อต้องใช้สัจจานิรันดร์นะครับ จะ เอ้ยไม่ใช่ ต้องใช้สมมูลจะง่ายกว่า คือทำไงก็ได้ให้ฝั่งซ้ายกลายเป็นฝั่งขวาให้ได้ ถ้ามันเป็นได้อะแสดงว่ามันสมมูล แล้วมันก็จะเป็นสัจจานิรันดร์ด้วย แต่ถ้ามันไม่ใช่ มันก็จะไม่สมมูล และมันจะไม่เป็นสัจจานิรันดร์ โอเคนะครับ เอามาดูเริ่มที่ P แล้ว Q ครับ เป้าหมายก็คือตัวนี้นะ จริงๆตรงตัวนี้ต้องพิสูจน์สองทางเนาะ เพราะว่ามันหน้าแล้วหลังและหลังแล้วหน้าใช่ไหม อืม ก็สมมูลกับหน้าแล้วหลังสมมูลกับ not หน้าหรือหลังใช่ไหมครับ เนี่ยถูกครับ เป๊ะเลย ใช่ละ โอเค เป็นครับ ข้อนี้ แต่ถ้าพิสูจน์จากหลังมาหน้าใช่ไหมครับ ก็เป็น not P หรือ Q ก็ not หน้าหรือหลังสมมูลกับหน้าแล้วหลัง นี่ไง จบ กลายเป็นตัวหน้า ข้อแรกใช่แน่ๆ ทีนี้มาดูข้อสองครับ not ของวงเล็บ P และ Q ก็กระจาย not เข้าไปกลายเป็น not P หรือ not Q ใช่ไหมล่ะ ใช่ครับ จบครับ เป็นทั้งคู่ครับ นี่แค่นี้ แค่นี้เอง ต่อมาทีนี้มาดูการอ้างเหตุผลครับ การอ้างเหตุผลก็คือ การใช้เหตุการณ์สมมุติว่าเกิดขึ้นจริงมาอ้างถึงผลที่เกิดตามมา ขั้นตอนการตรวจสอบว่าการอ้างเหตุผลนั้นสมเหตุสมผลหรือไม่ ครูให้จำเลย ไม่ต้องคิดเยอะ เชื่อมด้วยและ เชื่อมด้วยและ ตามด้วยถ้าแล้ว อ่ะ เชื่อมด้วยและตามด้วยถ้าแล้ว แปลว่าอะไร คือเอาเหตุเนี่ย เหตุ เหตุเนี่ยเชื่อมด้วยและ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 ให้หมด แล้วเหตุทั้งหมดเนี่ยจะไปเชื่อมด้วยถ้าแล้วกับผลครับ โอเคนะครับ มาดู ตัวนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมมีเหตุ เหตุ เหตุใช่ไหม แล้วก็มีผลอยู่ตัวหนึ่งนะ มาดูครับ มันจะเป็นอย่างนี้ P แล้ว Q แล้ว not R ครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้อันแรกนะ เชื่อมด้วยและกับ Q แล้วก็เชื่อมด้วยและกับ R ครับ และทั้งหมดเนี่ย เชื่อมด้วยถ้าแล้วกับ P ครับ โอเค แล้วก็ใช้การหาโดยสัจจนิรันดร์นะครับ ถ้ามันเป็นสัจจนิรันดร์มันก็จะสมเหตุสมผล ตัวนี้เท็จนะ ทีนี้เราก็ต้องเป็นจริงอยู่นี่ แล้วก็เป็นจริงอยู่นี่ใช่ไหมครับ อ่ะ โอเค แสดงว่าตัวนี้เป็นจริง ตัวนี้ก็ต้องเป็นจริงใช่ไหมครับ แล้วตัวนี้ก็ต้องเป็นจริงนะ อืม ที่เราได้แล้วว่า Q เนี่ยเป็นจริง R เนี่ยก็เป็นจริง P เป็นเท็จใช่ไหม โอเค อ่ะ เรามาเริ่มเลย ถ้าให้ P เป็นเท็จ เท็จกับอะไรถึงได้จริง เท็จกับจริงหรือเท็จก็ได้นะ ได้หมดเลย ดังนั้นเนี่ยมันยังไม่ควรทำในนี้เนาะ เราต้องมาทำตัวนี้ก่อนครูว่า อ่ะ ดูครับ ถ้า Q เนี่ยที่ให้มาเป็นจริงครับ R เนี่ยเป็นจริง แต่เจอ not ตรงนี้ เลยเป็นเท็จครับ เท็จแล้วจริงเนี่ยได้เท็จครับ ทีนี้เนี่ยขัดแย้งไหมเนี่ย ไม่ขัดแย้งเลยใช่ไหมครับ เนี่ยถ้าเป็น F เป็น S เนี่ยไม่ขัดแย้งเลยนะ แสดงว่าเป็นสัจจานิรันดร์ไหม ก็ไม่เป็นสัจจานิรันดร์ใช่ไหมครับ คือการหาสัจจานิรันดร์เนี่ย ถ้าเกิดมันมันขัดแย้งเนี่ยต้องหาให้ครบทุกอัน ต้องให้ชัวร์ว่าทุกอันขัดแย้งถึงจะตอบว่าเป็นสัจจานิรันดร์ แต่ถ้าเกิดว่าหาสัจจานิรันดร์แล้ว มีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยโผล่มาว่าไม่ขัดแย้ง แสดงว่าทั้งหมดทั้งระบบเนี่ย มันจะพิสูจน์อยู่ร้อยตัว แล้วขัดแย้งอยู่เก้าสิบเก้าตัว แล้วมาตัวสุดท้ายไม่ขัดแย้ง ก็ถือว่าไม่เป็นสัจจานิรันดร์ทันที เข้าใจนะครับ อันนี้เราเจอแล้วแสดงว่าไม่เป็นสัจจานิรันดร์ ถ้าไม่เป็นสัจจานิรันดร์ก็ไม่สมเหตุสมผล โอเคนะครับ กอไก่ไม่สมเหตุสมผล ทีนี้มาดูขอไข่ครับ ขอลบทิ้งนะครับ ขอไข่ครับ อันนี้หนึ่ง สอง สาม P และ Q แล้ว R หนึ่งนะครับ และ R หรือ S เนี่ยสองครับ และ P เนี่ยสามครับ ทีนี้ทั้งหมดครับ เชื่อมด้วยท่าแล้วกับ not Q โอเค มา เท็จ อันนี้ต้องเป็นเท็จใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นเท็จ แสดงว่าตัว Q ก็ต้องเป็นจริงนะครับ ตัว Q เป็นจริงนะ ทีนี้ตัวนี้ต้องเป็นจริง แล้วก็เป็นจริงเนาะ รู้ละ P เป็นจริง อืม ทีนี้ไอ้ก้อนเนี้ย นิเสธตัวเนี้ยต้องเป็นจริงครับ นิเสธตัวนี้เป็นจริง แสดงว่าข้างในเนี่ยจะต้องเป็นเท็จครับ โอเคไหม ทีนี้สรุปว่า R เนี่ยเป็นเท็จ S เนี่ยก็เป็นเท็จครับ ทีนี้ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะยากนิดนึง เราต้องใช้ข้อมูลที่มีเนี่ยมาช่วยครับ P เป็นจริงเนาะ โอเค P เป็นจริง Q เป็นจริง R เป็นเท็จ S เป็นเท็จครับ มาเริ่มเลย R เป็นอะไรนะ R เป็นเท็จครับ R เป็นเท็จ ทีนี้ P P เป็นจริง Q ก็เป็นจริง แสดงว่าตัวนี้เป็นจริงครับ ตัวนี้เป็นจริง ทีนี้ จริงต้องเชื่อมด้วยอะไรครับ อ่ะ แสดงว่า R เป็นเท็จ ก้อนทั้งก้อนเนี่ยเป็นจริง จริงแล้วเท็จได้เท็จครับ เกิดข้อขัดแย้งใช่ไหม เกิดข้อขัดแย้งที่ไหนครับเนี่ย ขัดแย้งที่ คือจริงๆตัวเนี้ยต้องเป็นจริงครับ มันถึงเชื่อมด้วยและ แล้วมันถึงจะได้จริงครับ โอเคไหม มันเกิดข้อขัดแย้งครับ แสดงว่าอะไร แสดงว่า เกิดข้อขัดแย้งเป็นสัจจนิรันดร์ และก็สมเหตุสมผล แสดงข้อแรกไม่สม ข้อสองสมครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค นักเรียน ข้อสี่สิบทำเองเนาะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อ